สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ เด็กๆจ๋าพบกับครูต่อยอีกครั้งหนึ่งในภาคเรียนที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เราเจอกัน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ วันจันทร์ที่หนึ่งเดือนพฤศจิกา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้หน่วยแรกของภาคเรียนที่สองเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูความหมายของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยไปเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้ถึงความหมายของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ
ชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต
สวัสดีหนูนิดถืออะไรมา
ตุ๊กตาหมีของฉันเอง สวยไหมจ๊ะ เรามาเล่นน้องหมีกันเถอะ
เล่นอย่างนี้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเหยียบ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 
เธอทำอะไรน้องหมีของฉันน่ะ เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ตุ๊กตามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เธอจะกลัวอะไรล่ะ มันไม่ตายหรอก
ไม่ใช่ น้องหมีของฉันน่ารัก นอนกับฉันทุกวันเลย เธอนั่นแหละใจร้าย
อะไรของเธอน่ะหนูนิด มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตซะหน่อย มันไม่ตายหรอกนะเธอ
น้องๆคงจะสงสัยแล้วว่า ตกลงตุ๊กตาหมีของหนูนิด เป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตกันแน่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั้นมีอยู่มากมาย เช่น คน รถ บ้าน ต้นไม้ ทั้งหมดนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตคือ สิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต ยกตัวอย่างสิ่งที่มีชีวิต เช่น คน พืช สัตว์ ในทางตรงกันข้าม สิ่งที่ไม่มีชีวิตคือ สิ่งที่ไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่หายใจ ไม่เคลื่อนที่ ไม่เจริญเติบโตได้ สิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ก้อนเมฆ พระอาทิตย์ ฝน เป็นต้น น้องๆคงจะทราบแล้วว่าตุ๊กตาหมีของหนูนิดนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตกันแน่ คำตอบที่ถูกต้องคือตุ๊กตาหมีของหนูนิดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ
สรุปสิ่งมีชีวิตคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรา สามารถหายใจได้ เจริญเติบโต เคลื่อนที่ มีการสืบพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนตัวเลขนะคะ เด็กๆดูสิคะ อันนี้เป็นเลขอะไรคะ นับหัวใจของครูต่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขหกค่ะ มาดูค่ะ เลข แปด ผลไม้มี แปด ลูก มาดูเลขต่อไปค่ะ เลขอะไรเอ่ย นับรูปหัวใจสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดค่ะ
ใบงานวันนี้คุณครูให้เด็กๆระบายสี รูปสิ่งมีชีวิต แล้วก็ให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยประนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษให้เด็กๆเรียนทางวิดีโอกับ teacher นะคะ ภาษาจีน เดี๋ยวเราซือบอกอีกทีหนึ่งค่ะว่าให้เด็กๆทำใบงานแบบไหนคะ
เด็กๆค่ะ ช่วงนี้เด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนอยากให้เปิดเรียนวันนี้ครูต่อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย